สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆอ่านโน้ตกลองชุดนะครับผม แบบเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับผมครั้งที่แล้วเรารู้ไปแล้วว่าอะไรต่างๆอยู่ส่วนไหนของบรรทัดห้าเส้นนะครับทบทวนกันหน่อยนะครับช่องที่หนึ่งคือ bass drum นะครับช่องที่สามคือ snare แล้วก็เป็นกากบาทแบบนี้คือ hi-hat นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรียนรู้แค่สามอย่าง ในรูปแบบการอ่านแบบเขบ็ตหนึ่งชั้นนี้นะครับผมวันนี้ผมจะยกตัวอย่างแบบอัตราจังหวะแบบ สี่ สี่ นะครับผมก็คือหนึ่งห้องมีสี่จังหวะเพื่อนๆให้สังเกต ตัวที่เป็น hi-hat อย่างนี้เห็นไหมครับมันจะขีดแบบนี้แล้วก็มีต่อกันอย่างนี้อันนี้เขาเรียกตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นซึ่งเราจะพบในเพลงทั่วๆไปเลยนะครับผม hi-hat ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเขบ็ตหนึ่งชั้นนี่แหละ เขบ็ตหนึ่งชั้นนับยังไงนะครับผมเขบ็ตหนึ่งชั้น นะครับผมจะนับเป็นหนึ่งและหนึ่งและไปเรื่อยๆคราวนี้ในหนึ่งห้องเนี่ยมีอยู่สี่จังหวะเพราะฉะนั้นเราจะนับเป็นหนึ่ง และ สองและสามและสี่และไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมคราวนี้พอเพื่อนๆรู้แล้วว่าเราจะนับเป็นแบบหนึ่งและสองและสามและสี่และไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็แค่ดูว่าในจังหวะที่หนึ่งมีตัวอะไรบ้างเช่นในตัวอย่างที่ผมยกมาวันนี้นะครับในจังหวะที่หนึ่งมีอะไรบ้างครับมี hi-hat กับ bass drum เพื่อนๆก็เล่นแค่ hi-hat กับ bass drum ในจังหวะที่หนึ่งอ่าจังหวะแรกมีอะไรบ้างครับมี hi-hat อ่าจังหวะสองมีอะไรบ้างมี hi-hat กับ snare อย่างเดียวเพื่อนๆก็ดูแค่ว่า ในแนวตั้งเนี่ยนะครับผมของหนึ่งและสองและสามและสี่และเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็เล่นไปตามนั้นเลยแค่นี้เองสามป้ายหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ แค่นี้เองเห็นไหมครับอ่านโน้ตกลองชุดแบบเขบ็ตหนึ่งชั้นง่ายมากๆเลยเดี๋ยวครั้งต่อไปเราค่อยมาพูดกันต่อว่าเขบ็ตอื่นๆจะเป็นแบบไหนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม